เวทีชิงแชมป์โลก
ออกมา ผ่านพ้นทางด้านการทะยานตัว ลีลาของพญาราชสีห์นั้น เป็นยังไง โอ้ย
ตบมือดังๆ สิบเอกเท้ามหาพรหม
โอ้โห หลักนี้ นี่ครับแม่
อันนี้เหมือนสนามของเอนติ้งมาเลเซีย
ส่วนมากเราจะเห็นทางด้านสนามนี้เป็นทางด้าน ทีมงาน
ชมครับทีมงานสิบเอกท้าวมหาพรหมครับการแสดงชุดแรก นะครับประเภทสาวดอกเมยครับ
น้องโซดาแม่รออยู่ตรงนี้นะ นี่ครับรออยู่ ผมจะใจกว้างเลย ขอบพระคุณ
ครับ
ราชสีห์มงคลนั้นวันนี้
ครับผม
ต้องกราบขอบพระคุณครับ
ครับ
ท่านสกรธีรเสกวัฒนมงคลมงคลครับเขาบอกว่าพื้นสิงโตของบ้านเรานั้น
ครับผม
อดีตท่านเป็นสิงโตเก่า
ลูกชาวสวน
นี่ครับ ถือว่าความเป็นสิริมงคล กราบขอบพระคุณให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการวันนี้คนทั้งประเทศ
ครับ
พวกเรามีผืนแผ่นดินอยู่ ต้องนึกถึง
ครับ
องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
วีรกษัตริย์ผู้กู้ชาติไทย
วันนี้ความยิ่งใหญ่ของตำนานสิงโตมิได้ด้อยค่าไป
นะครับครับ น้าอ๋อเล้งครับถ้าว่างเชิญนะครับน้าอ๋อเล้งครับผม
ตาอ๋อเล็กบอกเขาวิ่งรอบดูสมเด็จพระเจ้าตากอยู่
ดูแล
เขาบอกมา
ครับ
เอ้ครับก็พิธีกรเยอะนะครับจะเป็นทางด้านนักแรงกัลยา
น้าสองแสนนะครับ
สองแสงเชิญยิ้มนะครับเราจะสลับสับเปลี่ยนกันไปเพราะว่า
แรงนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดูกันรถ นะครับผมก็ต้องมาอยู่ตรงนี้กับทางด้าน
ดู
วัดกลางสแก
ดูครับทางด้านนี้ครับ
โอ้โห
เฮ้ย
แม่ดู ลีลาครับขยับตัว
ตอนนี้
ดูซ้ายขวาโอ้ย
โอ้ย ขึ้นสี่ทิศเลย
สี่ทิศครับโดดมา
มาแล้ว
นี่ครับตกพละกำลังดี
ในรูปแบบแข่งขันที่แชมป์โลก
เอ๋ แม่ตัวราชสีห์
มาแล้ววิ่ง
วันนี้จัดเต็ม
โอ้ย
โอ้โหดูให้ชัดแต่ตาเด้
มาแล้วนี่นะครับ
หมดห่วงทะยานตัวครับสองพี่น้องคู่นี้อันตราย
เก่งตึกทีมงานครับ
นี่ครับสิงห์เอกท้ามหาพรหมมาแบบนี้เอาปีเฮ้เตะล้อขวกไว้ชิงช้าสวรรค์มาแล้ว เหินเดินอากาศมาเอาไปอีกแล้ว ทิ้งขวกแล้วแบบนี้มาเอาตูนทิ้งขากลับมา
ขอบคุณครับเสียงปรบมือ
โอ้โห
อันนี้คือรายการแบบท แชมป์โลกเนี่ย ขึ้นแบบนี้
ศิษย์เอกท้าวมหาพรหมนั้นทางเข้าสู่ระดับการชิงแชมป์โลกระดับสิงโตโลกมาได้
สิงโตอินเตอร์
นี่ครับก็ถือว่าการพัฒนาและรูปแบบทางด้านการสร้างสรรค์ครับผมนี่ครับวันนี้ชอบไหมครับตบมือดังๆเลย
นี่แหละครับมาตรฐานของสิงโตไทยครับทีมงานศิษย์เอกครับ
เดี๋ยวสวยๆเดี๋ยวได้ดูครับ กราบขอบพระคุณจริงๆครับ แล้วก็เราชมทีมงานของศิษย์เอกท้าวมหาพรหมครับป้าหน้าผมคงจัดเต็มครับ ด้านโน้นป่านี่
โอ้โหตอนนี้พญาราชสีห์ขึ้นมาทางด้านบนครับตาลายไปหมดเลย นะครับไม่รู้จะไปทางไหนดีครับ
ด้านนี้เราชมทางด้านสิงโตครับด้านโน้นเครื่องเสียงติดตั้งกันอีกแล้ว
ฮะ
โอ้โห
คุณนะครับทำไมลากแก้วลากฝอยมันยาวเนี่ย
เอ้ามันยังไงกันเนี่ยเฮ้ยเยอะไปหมดแล้วดู
ครับผมขอบพระคุณครับ
มันมีต่อยอดไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ขอบพระคุณครับ
นี่ครับเขาบอกความอุดมสมบูรณ์ของพี่น้องชาวฝั่งธน นี่ครับ ขอบพระคุณครับเฮียตีเอกชัยแป๊ะเดียว
รางวัลมอบไปครับ
ติดดีๆแบบนี้ ศิษย์เอกท้าวมหาพรหม นี่ครับน้องสักการะองค์สมเด็จ นี่เห็นนาฬิกาเลยเฮ้ยมันยังไง นี่ครับวันนี้จัดเต็มครับโอ้โห
ตอนนี้ครับมาถึงแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วราชสีห์ตัวเหรอ
โอ้ ย สุดยอด
โอ้ทีมงานมันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาเอ้าแค่เอาภูผาก็น่ากลัวไม่สุดภูผาแล้ว
ในประเทศไทยไม่ได้ชมบ่อยๆครับแบบนี้ครับ
นี่ครับ
ปรบมือดังๆครับ
ศิษย์เอกพระมหาพรหมนี่
นี่ครับขอบพระคุณพี่ชัยวัดสังกระจายครับคณะแสงสว่างครับพี่ชัย
โอ้โห โอ้โห คนนี้สุดยอดเลยนะ
สายบุญจริงๆครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ วันนี้
เอ้ย
โอ้โห
หาปรบมือ ศิษย์เอกเป็นไงครับประทับใจ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับคุณต้นจากนครสวรรค์นะครับผม
อ้าวโอ้โห
คุณต้นจากนครสวรรค์ครับมานะครับ
นี่ครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะ
ต้นบารมีหลวงพ่อพัดไม่ต้องยิ้มนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปเอานะครับ
ขอบพระคุณ ทำไมมันหล่อเก่าไว้ต้น หล่อไว้ต้น
ขนาดไม่ถอดเลยไม่เอา
ใครบอกเนี่ยเด็กเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
นี่
นครสวรรค์ก็มาให้กำลังใจ
ไม่ธรรมดา ต้องมีสิงโตระดับแชมป์เหมือนกันนะ เป็นสิงโตคณะแรกเลยที่ต้นเนี่ยเดินทางเข้ามากรุงเทพมหานครเพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะมากที่สุด
แต่ว่างานบุญก็ไม่ทุกงานนะ
นี่ ถูกต้อง
ตอนนี้ทีมงานเรือทองนำเครื่องเสียงมาลงแล้ว
กูบอกแล้ว
ขอบพระคุณครับพี่เอกเรือทองครับ
เล็กๆนะขอบคุณปาชูดูอยู่นะดูผม
ครับ
โอ้โห
ตอนนี้ครับทีมงานศิษย์เอกครับโดดเสาดอกเมยครับ
นี่ครับปฏิจับได้มาแบบนี้
ขอบพระคุณนะครับทุกกำลังใจครับที่มอบให้
ขอบคุณทุกเครื่องเสียงนะด้านโน้นเรือทองด้านนี้ของพินลำซิ่ง
ขอบพระคุณครับ
นี่
ทุกไลฟ์สดนะครับประชาสัมพันธ์งานบุญกัน
โอ้โห ขณะนี้เรากำลังชมทีมงานของทิศเอกชาวมหาพล
สุดยอดครับ
นี่ครับแหมขอบคุณนักเชียร์รถนะขอบคุณนักก็ นะ
โดยการสนับสนุนของท่านสกธีรเสกวัฒนมงคลครับสกดิ้มนะครับ
ถูกต้อง ครับผม เราก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งครับที่พวกเราทำได้ คือการจงรักภักดี
ครับผม
ถวายแด่องค์พระเจ้าตากสินมหาราช ก็ขอบคุณท่านสกธีรเสกวัฒนมงคลครับเฮียศรีเอกชัยแป้เจียว
ชมรมสองล้อแฟมิลี่ครับ
นี่ครับและทางด้านนู้นก็คุณสมฤทธิ์ทางด้านของเต้
อ้าว
ปรบมือครับสวยๆครับแหมดู
สวยงาม
โอ้โหเนี่ยบนเสน่ห์สิงโตมันอยู่ตรงนี้
ขอบพระคุณเสียงตบมือครับ
ดู โอ้โห ตอนนี้สิงโตเล่นอยู่แต่มังกรนครสวรรค์ไม่มาเยอะเลยนะเนี่ย แม่จะกลับบ้านนะเอาสารประกาศใกล้ๆ
น้องโซดาคุณแม่จะกลับบ้านแล้ว
น้องโซดาบอกกูเฝ้าวัดเจ้าตากไม่กลับ
จากวัดขุนจันทร์ที่ออกจากวัดขุนจันทร์นะ
โอ้โห
ครับผม
เฮ้ยจะวิ่งไปไหนแม่ได้กินแบงค์แล้วเนี่ย30,000แล้วหนึ่งแบงค์โอ้โห โอ้โห นี่ครับขอบคุณ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
นี่ครับไป
วันนี้มาด้วยใจ
ท่านประธานชมรมสำรองใจหมุนกระดูกทุกอย่างไร
ไม่
มองแล้วเว้ยเอาไว้
สุดยอด
เฮ้ยจอกเหมยมันยอดยวนใจเลย
ใครอยากจะให้อ่างเปาก็ได้ ให้ได้ครับให้ได้ให้ได้ใครจะให้ก็ให้ได้นะ
ใครจะเป็นผู้กล้าลุกเลยนะมีแต่คนนั่งดู
ครับผม
บางคน ใครเป็นลูกพระเจ้าตากบ้าง พระเจ้าตากชอบสิงโตนะครับ มีไหม
สำหรับ
มีไหมใครจะให้อ่างเปาสิงโตลุกเลยไม่ต้องเกรงใจ
ไปครับ
ลุกเลยครับมีไหมนี่เอาไว้ไม่มีใครกล้านะ
ไม่มีใครกล้า
โอ้โห 30,000วางอยู่แล้วตรงนี้นี่ เดี๋ยวทีเอกชัยแค่เดียวจัดเต็มครับ ประธานชมรมสำรองใจบุญเกื้อหนุนทุกอย่างไร้
ครับผม
นี่โอ้โหด้านนี้เล่นไปด้านนู้นชุดใหญ่ยกไว้ให้เครื่องเสียง
ยอด
เอาละเว้ย
มาแล้วครับ
นี่ครับแหมดู
ทีมงานนี้ โดยพี่มานะเพชรแดง
อ้าวนี่ ประกาศ
เอ้าเสียจังหวะโอ้โหดีเล้าใจดีเหลือเกิน
โอ้โห
ในแบบสากลครับ
นี่ครับแหมอาการอ่อนเปลี้ยเพลียแรง นี่ครับคุณผามากองครับเหนื่อยด้วยความเหนื่อยล้า ตัวนี้สวยครับ นี่ครับ นี่จะเป็นทัวร์ครับสรีระความงดงามของราชสีห์หาที่ดอกไม่ได้สักที
ครับผม เอา
ทดสอบพละกำลังแล้วแม่จะเดินต่อ
ตอนนี้ อยากเชิญว่ามันแข็งแรงหรือเปล่า
ยังไงแหวเออย้อนกลับไปดูที่มันไหนตามมาหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เอา สุดยอดครับปรบมือดังๆโอ้โหหน้าหอยยาวจริงๆยาว
โอ้โห
โอ้โห ขอบคุณเสียงตบมือ
เฮ้ย หัวหน้านำไปแล้วด้วย30,000 บาทตบมือได้ไหมครับ
ขอบพระคุณมากครับ
จากผู้ใหญ่ใจดีครับ
มีใครจะให้รางวัลเดินไปให้ได้เลยนะครับ
โอ้โห นี่ครับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน
ติดฟิล์มไฮโดรเจลตกไม่แตกติดได้ทุกรุ่นนะคะ สมาร์ทวอทช์แท็บเล็ตก็ติดได้ค่ะ ติดฟิล์มไฮโดรเจลตกไม่แตกติดได้ทุกรุ่นนะคะ สมาร์ทวอทช์แท็บเล็ตก็ติดได้ค่ะ
อยู่
ฮัลโหล ครับ มีเวลานะครับก็ เดินได้นะครับยังมีเวลาที่จะเข้ามาสอบถามนะครับก็เข้ามา
ขนมหวานนี่เอง ขอระดับอาจารย์ทุกคนลูก
ครึ่งชั่วโมงนวดได้ไหมป้า
สดๆเลยจ้าแล้วร้อนเขย่าฟรีนะคะ ฝรั่งทอดเห็ดทอดไหมคะ ร้อนก็ได้
ใช้ดี ช่วยบรรเทาอาการดังกล่าวได้จริงนะครับ ไม่ค่อยหากันเอาไปใช้ แต่ถ้าท่านใช้แล้วไม่เห็นผล อย่าซื้อไปนะครับ เสียเงินเปล่าๆครับ หน่วยบริการของเราจึงต้องให้ท่านได้พิสูจน์และทดลองใช้กันฟรีก่อนนะครับเพื่อพิสูจน์ถึงความเป็นจริงน้ำมันสมุนไพรคลายเส้นสูตรลูกประคบของในห้างอ่างทองสินค้าโอท็อปจากอำเภอบ้านด่านลาดหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับได้รับใบอนุญาตจดทะเบียนอย.จากกองอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและมีให้ท่านได้เลือกใช้เพื่อความสะดวกสบายของท่านถึง2ชนิดด้วยกันนะครับชนิดครีมบรรจุขวดใสใช้ทาที่และชนิดน้ำบรรจุในขวดสเปรย์ใช้ฉีดพ่นบริเวณที่มีอาการปวดเมื่อยต่างๆครับเพื่อความสะดวกในการใช้น้ำมันสมุนไพรคลายเส้นสูตรลูกประคบของในห้างอ่างทองเป็นสมุนไพรธรรมชาติสดๆของดีนะครับก็ขอเชิญท่านเข้ามาพิสูจน์และทดลองใช้กันฟรีได้เลยนะครับในขณะนี้ ท่านผู้ว่านาครับหรือว่าจะเป็นทั้งพ่อค้าแม่ค้าผู้หนึ่งนะครับที่กำลังค้าขายอยู่ในขณะนี้ หรือว่าที่กำลังเดินจับจ่ายหาซื้อข้าวของสินค้าต่างๆในประเทศ น้ำมันสมุนไพรคลายเส้น ของนายห้างอ่างทอง จากอำเภอบ้านด่าน จังหวัดสุโขทัยนะครับ ได้รับใบอนุญาตจดทะเบียนอย. จากกองอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและมีให้ท่านได้เลือกใช้เพื่อความสะดวกสบายของท่านถึง2ชนิดด้วยกันนะครับชนิดครีมบรรจุในขวดสเปรย์ใช้ฉีดพ่นบริเวณที่มีอาการปวดเมื่อยต่างๆครับเพื่อความสะดวกในการใช้น้ำมันสมุนไพรคลายเส้นสูตรลูกประคบของในห้างอ่างทองเป็นสมุนไพรธรรมชาติสดๆของดีนะครับก็ขอเชิญท่านเข้ามาพิสูจน์และทดลองใช้กันฟรีได้เลยนะครับในขณะนี้ ท่านผู้ว่านาครับหรือว่าจะเป็นทั้งพ่อค้าแม่ค้าผู้หนึ่งนะครับที่กำลังค้าขายอยู่ในขณะนี้ หรือว่าที่กำลังเดินจับจ่ายหาซื้อข้าวของสินค้าในประเทศ น้ำมันสมุนไพรคลายเส้นสูตรลูกประคบของในห้างอ่างทองเป็นสมุนไพรธรรมชาติสดๆของดีนะครับก็ขอเชิญท่านเข้ามาพิสูจน์และทดลองใช้กันฟรีได้เลยนะครับในขณะนี้ ท่านผู้ว่านาครับหรือว่าจะเป็นทั้งพ่อค้าแม่ค้าผู้หนึ่งนะครับที่กำลังค้าขายอยู่ในขณะนี้ หรือว่าที่กำลังเดินจับจ่ายหาซื้อข้าวของสินค้าในประเทศ น้ำมันสมุนไพรคลายเส้นสูตรลูกประคบของในห้างอ่างทองเป็นสมุนไพรธรรมชาติสดๆของดีนะครับก็ขอเชิญท่านเข้ามาพิสูจน์และทดลองใช้กันฟรีได้เลยนะครับในขณะนี้